สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง อิคิ Podcast ใช้ชีวิตแบบที่อยากมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หนังสือคือชีวิต Podcast Podcast ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆจากการอ่าน เพื่อนำทางวิธีคิดให้ได้ใช้ชีวิตแบบที่อยากมีชีวิต และวันนี้พบกันเช่นเคยกับมิ้ง รัชยา กับข้อคิดจากการอ่านจากหนังสือ Give and Take แค่รู้วิธีให้คนรับได้เท่าไหร่ คนให้ได้มากกว่า ที่เขียนโดยคุณ ADAM GRANT ซึ่งเป็นคนเขียนคนเดียวกับหนังสือที่ชื่อว่า Think Again ที่เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่หลายๆคนรู้จักจากการแนะนำของท่านผู้ว่าชัชชาตินั่นเองนะคะ ส่วนเนื้อหาวันนี้จากหนังสือ Give and Take เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ขอเชิญเพื่อนๆรับฟังกันได้เลยนะคะ คุณ ADAM GRANT ได้เขียนไว้ในหนังสือ Give and Take ว่าผู้ให้จะคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าหน้าตาและศักดิ์ศรีตัวเอง พวกเขาจึงมีแนวโน้มสูงที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ถอนตัวออกจากความผิดพลาดได้ทันท่วงที คนเราจะตัดสินใจอยากถูกต้องและสร้างสรรค์มากขึ้น เมื่อคำนึงถึงผู้อื่นมากกว่าตัวเอง ส่วนผู้รับจะตัดสินใจโดยคำนึงถึงตัวเองเป็นหลัก และมีแนวโน้มสูงที่จะเป็นห่วงศักดิ์ศรี หน้าตา ผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าผลประโยชน์องค์รวม ส่งผลให้ผู้รับมักจะดันทุลัง เดิมพันแล้วเดิมพันอีก ถลำลึกเข้าไปในความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อไม่ให้ตัวเองเสียหน้า การคำนึงถึงผู้อื่นจะทำให้เรากังวลถึงเรื่องตัวเองน้อยลง และพุ่งเป้าไปยังภาพรวม ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของผู้อื่นมากขึ้นค่ะ และนี่คือสิ่งที่คุณ ADAM GRANT ได้กล่าวไว้ในหนังสือนะคะ เพื่อนๆเคยมีเรื่องไหนที่ตัดสินใจไม่ได้หรือเปล่าคะ ส่วนตัวมิ้งนั้นก่อนหน้านี้มีอยู่หนึ่งเรื่องที่ตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ได้อยู่นานหลายปี นั่นคือการจะตัดสินใจว่าเราจะดำเนินธุรกิจต่อไปหรือไม่ ในวันที่มิ้งเริ่มคิดว่าจะไม่ทำธุรกิจที่เราทำมาเป็นสิบปีแล้ว หลายความคิดมันประเดประดังเข้ามาถาโถมเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นทำไมเราต้องปิดด้วยในเมื่อวันนี้แม้กำไรไม่มากแต่ธุรกิจเราก็ยังอยู่ได้ แต่คำถามอีกคำถามหนึ่งที่ถามย้อนเข้ามาอยู่เสมอก็คือว่าแต่จะอยู่ได้นานแค่ไหนในเมื่อช่องว่างหรือช่วงหลังๆมาเนี้ยค่ะ ช่องว่างระหว่างยอดขายและค่าใช้จ่ายมันแคบลงเรื่อยๆ และถ้าเราหยุดคนอื่นจะมองเราว่ายังไง ดูเราเป็นคนยอมแพ้ง่ายไปหรือเปล่า ไม่เข้มแข็งหรือเปล่า รู้สึกสับสนไปหมดนะคะ เพราะว่าธุรกิจที่มิ้งทำเป็นธุรกิจที่มิ้งรักมันแล้วก็เริ่มมันมาจากศูนย์ด้วยตัวเอง ดังนั้นเนี่ยเราทำมาสิบปีก็มีความรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันกันอย่างมาก การที่เพื่อนๆลองคิดดูอะค่ะว่าการที่เราจะต้องไปทำงานใดงานหนึ่ง ทุกๆวันเป็นเวลาสิบปี มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ว่างานนั้นจะกลับกลายหรือกลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา นอกจากความคิดที่ได้กล่าวไปก็ยังมีความคิดอื่นๆอีกมากมาย มิ้งคิดเรื่องนี้วนไปวนมาหลายครั้งหลายคราว เลิกไม่เลิกอยู่นานหลายปี แต่มีวันหนึ่งนะคะ มันเป็นเหตุผลหรือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มิ้งตัดสินใจหยุดกิจการได้อย่างเด็ดขาดก็คือ วันหนึ่งในขณะที่กำลังใคร่ครวญหรือครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่ ก็นึกถึงหน้าลูกน้องคนที่ฝากชีวิตไว้กับเรา ลูกน้องคนนี้เคยบอกมิ้งว่าในชีวิตนี้ถ้าเขาทำงานอยู่เขาจะไม่ไปไหนแล้ว วันนั้นมิ้งคิดถึงหน้าเขาค่ะ แล้วก็คิดว่าวันนี้เรายังดูแลคนคนนี้ได้ แต่เราไม่แน่ใจเลยว่าเราจะทำได้ตลอดรอดฝั่งไปอีกสิบปี ยี่สิบปีหรือไม่ ดังนั้นเมื่อคิด ดังนั้นเมื่อคิดถึงผลประโยชน์ของทีมงานคนนี้ มิ้งก็คิดว่าถ้าวันนี้เราปล่อยเขาไป ก็น่าจะเป็นผลดีกับเขามากกว่าเมื่อคิดได้เช่นนี้ค่ะ สิ่งนี้ทำให้มิ้งตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด และจะไม่หันหลังกลับมาคิดเรื่องนี้อีกต่อไป เมื่อคิดได้แล้วตัดสินใจได้แล้วนะคะ ก็มาถึงวันที่มิ้งต้องบอกข่าวทีมงาน วันนั้นก็บอกตามตรงนะคะว่าก่อนจะแจ้งเนี่ยก็ความรู้สึกค่อนข้างท่วมท้นมากๆ แต่ก็พยายามที่จะบอกจากความรู้สึกที่ตัวเองรู้สึกจริงๆ ซึ่งวันนั้นมิ้งได้บอกเด็กๆดังนี้นะคะ มิ้งบอกว่าพี่เลือกที่จะปล่อยทุกคนไปตอนนี้ เพราะทุกคนยังหนุ่มยังสาว การไปเริ่มต้นใหม่ยังทำได้ง่ายในวันนี้ พี่อยากให้เราทุกคนลองจินตนาการว่า ถ้าพี่ยังดันทุรังทำต่อไป ท้ายที่สุดต้องปล่อยพวกเราไปในอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า โอกาสเริ่มต้นใหม่ของพวกเราก็จะน้อยลงเรื่อยๆ และเมื่อพี่คิดได้เช่นนั้น พี่ก็ทำใจไม่ได้ที่จะเป็นผู้ลิดรอนอนาคตของพวกเรา และนี่คือเหตุผลสำคัญของการตัดสินใจของพี่ในวันนี้ค่ะเมื่อมิ้งคิดถึงเหตุการณ์นี้ประกอบกับเนื้อหาของคุณอดัมแกรนท์ที่ได้อ่านให้เพื่อนๆฟังไปในตอนต้น มิ้งได้ข้อสรุปดังนี้ค่ะ เมื่อไรก็ตามที่เราคิดเรื่องบางเรื่องไม่ตก ตัดสินใจไม่ได้ อารมณ์ความรู้สึกของเราไม่ชัดเจน ให้เรานำตัวเองออกมามองเรื่องนั้นแบบคนนอก และนำประโยชน์ของผู้อื่น ประโยชน์ของคนที่เรารักเข้ามาประกอบการตัดสินใจแทน มิ้งเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่แย่เกินไปการทำเช่นนี้จะทำให้เราตัดสินใจได้เด็ดขาดและเฉียบคมมากขึ้นค่ะ ดังนั้นวันนี้มิ้งก็ขอแบ่งปันข้อคิดจากการอ่านกับเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ในตอนต่อๆไปมิ้งจะมีข้อคิดหรือบันทึกการอ่านที่เป็นประโยชน์อย่างไรมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ ก็ติดตามรับฟังกันได้นะคะ สำหรับวันนี้มิ้งขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ